เกี๊ยวปั้นสดๆแต่ว่า ไวไหม้เต็มเลยจ้าที่ยืนอยู่นั้นคือ สั่งไวไหม้ไวไหม้คืออะไร เหมือนไลน์แมนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนฟู้ดแพนด้า นี่เกี๊ยวปั้นสดๆเลย ใดๆคือ ฉันรอนานแล้วฉันหิว เหมือนวันนี้ฝนจะตกนะเมฆมากมีเมฆดำ เปิดคลิปด้วยการมากินเกี๊ยวเราตื่นตอน 11 โมงแล้ว จริงๆตื่นตั้งแต่ 8 โมงแต่ว่านอนเล่นนอนไปเรื่อยๆนอนจนถึง 11 โมงแล้วค่อยออกมาหาอะไรกิน หิว มาจีนก็ต้องกินเกี๊ยวเขาปั้นสดจริงๆปั้นกันไม่ทันเลยอะ
กับมือ
ฮะ
ปั้นกับมือ
โอ้เขาบอกอะไรโซกงไงเซียนเปานะปั้นกับมือตอนนี้เลย มันเลยช้า ไม่จะกินหัวพนักงานคนนู้นแล้ว ของฉันรอ7 นาทีแล้วนะทำไมยังไม่ได้นู่นนี่นั่น <laughs> สู้ๆค่ะฉันรออยู่ เกี๊ยวเกี๊ยว มีเกี๊ยวด้วยอร่อยมาก มันคือโดรนขนาดเล็กที่เธอจะเช่าเอาไปได้
คอยโซนอ
เลิศมากเช่าโดรนขนาดเล็ก
ให้เช่าโดน
โอ้ my god
ลูกฟิกไหมลูกฟิกนู่นลูกฟิก
อะไรคือลูกฟิก
ลูกฟิก ลูกจริง
โอเค เราเดินทางมาถึงที่พักของเราแล้วแตกต่างจาก2 คืนที่แล้วของเรามาก มันช่างหรูหรามาเห่าเหลือเกิน ห้องน้ำ แล้วก็ห้องข้างใน มีแบบว่ากระเป๋าใดๆต้อนรับมีป้ายแขวนคอ มีชื่อฉันเรียบร้อยฉันต้องนอนเตียงนี้แล้วแหละ
หรอมีชื่อด้วยเหรอ
มีโต๊ะทำงานมีชื่อด้วย มีโต๊ะทำงานใดๆหรูมาก
หมาเห่าเลย
หรูหราหมาเห่านี่วิวของห้องเรา มีแบบนี่เวลาดูซีรีส์อ่ะแล้วมันมีที่นั่งชมวิวตรงเนี้ย
เดี๋ยวฉันไปเอา
มันมีที่นั่งชมวิวด้วย <laughs> หรูมากค่ะ ใดๆมีทีวีมีตู้ลิ้นชักเดี๋ยวมาดู ตู้เสื้อผ้าฉันนอนกับใครไม่รู้ โอ้ตู้เสื้อผ้ายังหรูเด้อ มีไฟมีใดๆ มีอะไรอ่ะ ดับกลิ่นรองเท้าที่ใส่รองเท้าแปรงขัดเท้า ถุงมือเช็ดเท้า นี่ มีเสื้อนี้ด้วยเสื้ออาบน้ำโอ้โห โอ้โหห้องน้ำค่ะห้องน้ำตรงข้ามกันคือห้องน้ำ ห้องน้ำแยกซ้ายขวาห้องอาบน้ำ ห้องส้วม หรูจัด นี่มีอะไรมีอะไร ไอ้ ยา แพ็กเกจจิ้งดูดี AB เรียบร้อย body lotion body lotion ก็มี จ้า เชิญค่ะ มี body lotion ให้ด้วย
เลิศ อยู่ไม่แห้งแล้วนะเจ๊นะ
hand ไม่
ดีนะดีนะ
ได้ เดี๋ยวนะ มันมองเห็นข้างนอกปะเนี่ย
ไม่
ไม่ข้างนอกมองเห็นข้างในปะเนี่ย แต่เราเห็นข้างนอกนะ
ใช่ไม่
เธอไม่เห็นเราเหรอ แบบใด ไม่เห็นจริงดิ
เห็นก็ได้
<laughs> โอ้โหเธอแชมพู อุ้ย
ทำเลดีทำเลดี
แชมพูคือหรูมาก body wash กลิ่นลาเวนเดอร์แชมพู conditioner จริงๆฉันไม่ต้องพกมาแล้วก็ได้นะ จริงๆไม่ต้องพกมาแล้ว มีอะไรอีก ปึ้ง
吹风机。
ชื่อเฟิงจี แจกมีอันนี้ด้วยนะ นี่
เออไปว่ายน้ำไง แต่ไม่มีชุด
สระอยู่ไหนก่อน มันต้องมีสิ มีหงฉามีลุยฉา มีคาเฟ่น้ำเหรอเอาดิ โอเคจบการรีวิว ป๊าด ห้อง 2,000 กว่า <laughs> มีความเป็นจีนจีนจีนใดๆธงชาติจีนยาวไป
เลิกเรียนมาเลย
เด็กเยอะมาก เด็กๆเยอะมาก
เกี่ยวมาก
เธอ ฉันว่าอันสีฟ้าๆเราไม่ได้
อ่าได้ได้
ได้ บางงานได้ มาอะไรเขาสบายมาก
อืมเกี่ยวดิ
หน้าเราเขียวหรือว่าเขียว
เรา
อ๋อ สบายมาก เด็กถีบจักรยานเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
ไป
มันเนิ่นไม่หมาไงพอได้ที่ไป
เออ อ๋อคนสำคัญลงรถมาแล้วเมื่อกี้จับมือวอโจกันแล้ว
เออ เออ ว่าบอกว่า
อืม
ที่ไหน เซ็ตหล่อมาก
เทสลงเทสล่า นี่ไงนักเรียนคะหนูสนใจจะมาเรียนที่จีน 云南师范大学งั้นหนูก็ดูไปอะ บรรยากาศนะคะนักเรียนคะ
จะไปไหนจะไปไหน
<laughs> อะไรนะ
มันข้างหลังฉันจะไปไหน
โอ้ บรรยากาศใดๆนะถ้าหนูสนใจนะคะ <laughs> เชิญจ้า สบายมาก ไม่รู้เลยว่าอยู่จีน
尤其是特别熟的那种。
อืม
อ้าว ตุ้งเป็น
ใคร ทำไมมันไม่ไป รถสีฟ้าแบบนี้เราสแกนใช้ได้คนต่างชาติแต่ถ้ายี่ห้ออื่นอะไม่แน่ใจเพราะว่ามันต้องใส่ บัตรประชาชน
ยังไม่ไปให้
เปลี่ยนคันเถอะ
มันจอดเนี่ยหรอ
เออจอดนี่แหละ ค่ะ คุณชิวาพรจะไปแง้นกับเรา นู่นเอาคันข้างๆหรือว่าคันที่เพิ่งมาจอดเมื่อกี้ก็ได้ ไป เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น จอดจอดก่อนจอดก่อน เกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่รู้ค่ะ
น้องร้องเตือน หรือเอาคันข้างๆเราเอาคันข้างๆ
ทำไมฉัน จริง ดีดี
Birthday but with me เด้อ ใครเรียก รอด้วย เธอ ฝนจะตกปะเนี่ย ฝนตก เธอฉันบิดบนแม็กแล้วนะ ฉันบิดสุดแล้วนะ มันไม่ไป มันได้แค่นี้ หัวฉันขี้ไม่เป็น เนี่ยมันได้แค่นี้อ่ะเสีย เสียมันได้แค่นี้ มันไม่ซิ่งเหมือนของเพื่อนเขาเลยอ่ะ ฝนตกอ่ะ เออลงเม็ดลงเม็ด ยังไงอ่ะ ไม่เขาขี่ยังไงนี่ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แรงไม่ขึ้น เฮ้ย ของกิน เอ้ยเลี้ยวเลยเดี๋ยว เนี่ยก็เลี้ยวเลยพอของกินถึง ฉันขี่มอไซค์ไฟฟ้าไม่เป็นฉันเร่งไม่ขึ้น โอ้ย เฮ้ยสนามฟุตบอล อ๋อนี่ใกล้ถึงตึกเรียนแล้วนี่ ใช่ไหมของกินปะ เซเว่น มีชาแพนด้า มีเซเว่น กลิ่นหอมมาแล้วเธอโรงอาหารอยู่นี่ปะ มาได้กลับได้ไหมตอนเดียว ไม่ใช่หมายถึงรถอะ <laughs> โอ้มีร้านตัดผมในมอ เฮ้ยสนามบาสสนามบาส สนามบาสมีลูกเบาเล่นบาสเต็มเลย ว้าว ร้านขายชุดชั้นในร้านทำผมร้านใดๆมีเส อ๋อเลิศ ได้ไปสักรอบเออ ยังไงนะ คือจะไปไหนนะ
ไม่ว่าซื้อแล้วก็จิบ
อ๋อจะซื้อจิบ
ไปสักรอบไปสักรอบไปสักรอบแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินกลับ
เออโอเค ลูกบาสเด็กเล่นบาสเต็มเลยลูกบาว ทำไมเขาขี่แล้วมันเร็วเร็ว บ่นบ่น บ่นกับตัวเอง เดินในรอบ โรงอาหารที่จีน หอมมากเลย หอมไปทุกอย่างเลย นี่เตรียมมื้อเย็นแล้วนะ เดี๋ยวเด็กๆจะมา อะไรนะ ชวนแสงมาดูอะไร มาดูสนามกีฬา มาดูลู่วิ่ง เดี๋ยวเราจะมาวิ่ง มาดูสนามฟุตบอล ดูสนามบาส
ขอดู
ขาวมาก
ในตา
สนามบาสขาวมาก นี่สนามในมหาลัยคือแบบ หรูเวอร์หรูมาก หรู แต่ตรงนู้นนะมุมนู้นขาวมาก ตึกขาว ตึกสีขาวเห็นไหม เขาใส่เสื้อสีขาว ขาวจริง <laughs> เราจะไม่ขี่เหรอ เราจะเดินกลับใช่ไหม มาดูอาหารโรงแรม มื้อนี้เป็น บุฟเฟ่โรงแรมเลี้ยงเด้อจ้า โรงเรียนไม่ใช่มหาลัยเลี้ยง มาดูกันมีอะไรบ้าง มีปลาทอด อุ๊ย น่ากิน อันนี้เป็ด น้ำซุปใดๆ เต้าหู้ ผัด ถั่วฝักยาว ไก่ทอด หมูทอด หมูทอด ผัด กะหล่ำ ดอกกะหล่ำ <laughs>
ร็อกค่ะ
ค่ะบล็อกอยู่ค่ะ ผัดใดๆ อือหือ น้อง อันนั้นน่ากิน โอเค ฉันกิน